สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ กับ Ark Survival Map The Island วันนี้จะมาไปจับ เจ้า T-Rex กัน Tyrannosaurus Rex ไดโนเสาร์ยอดนิยมอีกตัวหนึ่ง ที่ชาวอาร์คทุกคนจะต้องมีติดไว้เป็นที่ครอบครอง และจับทีเร็กนั้นเราจะใช้ เนื้อของแกะนี่แหละ แกะที่เราได้ จับมาใน part ก่อนๆก็ได้มาเลี้ยงไว้ เพื่อที่จะมาเอาเนื้อ <laughs> ไปจับ ทีเร็ก มาตอนอื่นเราต้องเอาเนื้อก่อน <laughs> เราต้องเลือกแกะเนื้อดีๆ ตัวไหนดี ตัวไหน แกะเราก็มี1 2 4 ตัว เอาตัวไหนดี เอาตัว เดี๋ยวมันเดินติดกันตัวหนึ่งนี่ เดี๋ยว ถอยออกมาก่อน ตัวนี้ถอยออกมาก่อน ถอยมา โทษด้วยที่ต้องใช้ความรุนแรง <laughs> เพราะว่าต้องการเนื้อแกะ จัดการเลยลงมือ ตายแล้วเดี๋ยวเราก็เก็บเอาเนื้อ ได้มาเยอะเลย <laughs> เป็นเนื้อมัตตันเนื้ออย่างดี เดี๋ยวเราไปฝากทาเปจาร่าไว้ ฝากใส่ทาเปจาร่า จะได้เน่าช้าๆหน่อย ฝากใส่นกเรียบร้อยแล้วไป ต่อไปเราจะไปดูเฮ้ย ลืมบอกไปว่าเราจะจับทีเร็ก โดย ไอ้แก๊งอสรพิษของเรา <laughs> ไดโนเสาร์ที่มีพิษ เราจะไม่ใช้ลูกดอกยาสลบ <laughs> เราไม่เสี่ยงที่จะเอาตัวไปแลก <laughs> เราจะใช้ไดโนเสาร์ที่เราจับมานี่แหละ ในการทำค่าสลบให้นี่แมงป่องตัวนี้ นี่เอาไปตัวหนึ่งเอาตัวนี้ไป ดูด เดี๋ยวแผนการเราจะจับยังไงเดี๋ยว ค่อยไปดู เนื้อดูน้ำข้างหน้าก่อน <laughs> ดูสถานที่ข้างหน้า ไปที่บ่อเลี้ยง สัตว์อเมซอนกัน ไปเอาอีก2ตัว บินไป บ่อก่อนนี่บ่ออยู่ข้างหน้านี่แหละไม่ไกลหรอก ไงถึงแล้ว บ่อเลี้ยงสัตว์อเมซอนของเรานี่เอง มาจอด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  จอด นี่กบนี่เอากบไปด้วย <laughs> งานนี้จะใช้ แก๊งอสรพิษล้วนๆเลย เดี๋ยวอีกตัวหนึ่ง เอางูไป งูตัวไหนเอาตัวนี้ งูตัวนี้ไป ตัวสีขาว <laughs> เดอะแก๊ง ไปเรียบร้อยแล้ว มีเนื้อมี แก๊งอสรพิษแล้วครบ เดี๋ยวเราบินไปเลย พอดี ไปบิน ตอนบินไปฟาร์มเหล็กที่ภูเขาก็ได้เจอทีเร็กแล้วตัวที่เราต้องการ แล้วเราจะบินกลับไปที่ภูเขาตรงข้างหน้านี่แหละ เพราะว่าเราเจอทีเร็กอยู่ที่นั่นตัวหนึ่ง เลเวล100เท่าไหร่นี่แหละจำไม่ได้ เราจะกลับไปเอาตัวนั้นแหละ <laughs> เลเวล100ไปเราบินไป ใกล้ๆเนาะเดี๋ยวบินไปเรื่อยๆชิวๆสบายๆ ก็มอง น้ำมองทะเลเนี่ย <laughs> บรรยากาศยามเช้าๆใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้ว อีกนิดเดียวนิดเดียว มา เรามาถึงที่ที่ เราเจอทีเล็กแล้ว นี่เจออยู่แถวนี้แหละมันไปไหนแล้วล่ะ นี่นะนู่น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 ไหนนู่นไงนู่นไงนี่ตัวนี้แหละ นี่เลยเลเวล120นี่จะเอาตัวจับตัวนี้แหละ แผนการของเราเราจะ <laughs> สร้างเป็นกรงขึ้นมา แล้วเราก็จะปล่อยให้แก๊งอสรพิษเราอยู่ในกรง แล้วเราก็ล่อให้ทีเร็กเข้ามาในกรงแล้วก็ ตีกับแก๊งอสรพิษของเรา แล้วเราก็จะ ยืนดู อยู่ข้างนอก <laughs> มันจะ work ไหมต้องลองดูมา ตอนนี้เรามาสร้างกรงก่อน ตรงไหนนี่กรงใหญ่เลย หมาป่าเราใช้กรงเล็กนะ <laughs> แต่ทีเล็กนี่เราต้องกรงใหญ่ ไหนจะสร้างตรงไหนได้บ้างนี่ เดี๋ยวตรงนี้ก่อนก็แล้วกันลองดูตรงนี้ก่อน ปึ๊บ นี่ ได้มาเนี่ยได้มาเนี่ย ปึ๊บนี่ ลงมาตรงนี้มาฝั่งนี้มาฝั่งนี้ ปึ๊บนี่ เอา มาขึ้นมาอีก นี่ แล้วก็ ปิดตรงนี้ไว้ปิดอันสุดท้ายตรงนี้ ปาบ ไปดูมุมสูงหน่อยสิ โอ้ จะ work ไหมเนี่ยฮะ ต้องลองดู เดี๋ยวใส่ประตูเข้าไปก่อน ปึ๊บ นี่ปิดประตู นี่ เสร็จแล้วมีช่อง เดี๋ยวเราเอา แก๊งเรา <laughs> ออกมาก่อน ออกมา กบ กบ แล้วก็ตัวสุดท้ายงูเผือก <laughs> ตัวสีขาวเหมือนเผือก นี่เลย เดี๋ยวเป่าให้พาสซีฟก่อน เดี๋ยว มาจอดดีๆ เดี๋ยวจะไปล่อทีเล็กเข้ามา เอามาไปล่อทีเล็กเข้ามาเลยลองดูเผื่อมันอาจจะสำเร็จก็ได้ ถ้าไม่สำเร็จก็ <laughs> เอาวิธีการอื่นเดี๋ยวเอาวิธีการนี้ก่อน ไปเดี๋ยว เปิดประตูก่อนเปิดประตูก่อน นี่ให้ล่อทีเล็กเข้ามา นี่ เดี๋ยวแก๊งอยู่นี่ก่อนคอยทำงานนะ เดี๋ยวจะไป พาทีเล็กมา ไอ้ทีเล็กกำลังงัวเงียงัวเงียอยู่กับ เจ้า ลูกตุ้มเดนิคูลัสฟาร์มหิน สนใจเราหน่อยให้มันสนใจเราแล้ว โอ้ตัวสีเขียวสวยงามเลย มานี่มานี่มานี่เดินมานี่ มาเลยตามมาตามมา มาเร็วมาเร็ว ค่อยๆเดินมาค่อยตามมา อย่าเลี้ยวหนี มาเลี้ยวหนีไปไหนนี่ มามามา นี่เนี่ยจอดรอแล้วเนี่ยมาจะเดินนำเอง <laughs> เอ้ยกัดตูดเนี่ยเดี๋ยวถ้าเป็นจะได้ตาย ถ้าเป็นจะได้ตัวยิ่งบางๆอยู่ มามาใกล้แล้วใกล้แล้ว เข้าไปเข้าไป มาเข้ามาเข้ามาเข้ามาอย่างโดยดี ปิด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  ปิดก่อนปิดก่อน เดินมาแล้วปิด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 เลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโดนกัดไปทีนึง อ้าวปิดปิดได้ไหมน่ะ โอ้ เฮ้ยอ๋อ ออกมาได้เฉยเลย <laughs> มาเดินมานี่เดินมานี่ เดี๋ยวเราต้องล่อใหม่ล่อใหม่ล่อใหม่ก่อนล่อใหม่ก่อน มันไม่ เอาเดี๋ยวตัวนี้ก็ยัง ตามมาอยู่นะ <laughs> เอาเปิดไม้เปิดไม้ จะเรียกตามเข้ามาตามเข้ามา ตามเข้ามาอีกรอบนึงอีกรอบนึงอีกรอบนึง เนี่ยจะเลี้ยวไปยัง มานี่ กัดกับงูไป เราจะปิดประตูก่อน ปิดประตูแล้ว เราออกมาไม่ได้หรอกทีนี้ ตอนนี้เราสั่งให้แก๊งเราโจมตีเลย นี่ ไงล่ะทีเล็กเหรอ ดูซิว่าแผนนี้จะ work ไหมเดี๋ยว ใช้พิษจากแก๊งอสรพิษของเราจัดการจะ work ไหม อ๋อจะตายจริงอ่ะ เดี๋ยวทีเล็กเหมือนจะตายเลย เลือดออกแล้วเดี๋ยวเราต้องหยุดไว้ก่อนหยุดไว้ก่อน ให้ทีเล็กรีเลือดก่อน <laughs> มา หายแล้วใช่ไหม หายแล้วก็ ลุยต่อ เราค่อยๆมองค่อยๆมองไป ค่อยๆจับตามองเดี๋ยวทีเล็กตาย ตัวเลเวลเยอะๆมันยิ่งหายากอยู่ อ้าว ทำพิษไปทำพิษสลบไปเดอะแก๊ง อ้าวเดี๋ยว เลือดออกแล้วเลือดออกแล้วเลือดออกแล้วหยุดก่อนหยุดก่อนหยุดก่อน <laughs> เดี๋ยวใจเย็นครับใจเย็น ตอนนี้เดี๋ยวให้ทีเล็กรีเลือดก่อนมันจะตายก่อน อ้าว ที่เลือดแล้วเหรอลุยต่อเลย เฮ้ยคำรามไปคำรามไปคำรามไป เดี๋ยวเรา อยู่คุมเหตุการณ์อยู่คุมเหตุการณ์อยู่ เอาเลือดออกแล้วเลือดออกแล้ว passive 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 ไปก่อนเลือดออกแล้ว ใจเย็นครับใจเย็นใจเย็นใจเย็น เอา <laughs> ปล่อยให้ทีเล็กรีเลือดไปก่อน <laughs> โอ้ยโดนตีเล้าใจยัง อ้าวมีรีเลือดแล้วใช่ไหมก็ โจมตีต่อ ดูซิว่าจะ ทีเล็กจะสลบไหม อ้าวไปเรื่อยไปเรื่อยๆรูดไปเรื่อยๆแล้วคุมเหตุการณ์อยู่ข้างบน เลือดออกแล้วเลือดออกแล้ว อ้าว เดี๋ยว passive ก่อน passive ก่อน passive ก่อน <laughs> เดี๋ยวเราให้ทีเล็กรีเลือดก่อน มันจะสลบไหมเนี่ย <laughs> มันต้อง work สิมันต้องได้สิ อ้าวรีเลือดรีเลือดเสร็จแล้วก็ ลุยเลยกัดต่อ แล้วเราคุมเหตุการณ์อยู่ในกรงนี่แหละ เฮ้ยเดี๋ยว หนีหรือยังน่ะหนีหรือยังน่ะ หนีแล้วใช่ไหมน่ะ หนีหรือว่าจะสู้ จะหนีหรือสู้เอาหนีแล้วหนีแล้วหนีแล้ว เอาลุยต่อเลยอีกใกล้สลบแล้วใกล้สลบแล้วหนีแล้วหนีแล้ว อ้าวเป็นไงทีเล็ก เดี๋ยว passive ก่อน <laughs> เฮ้ยหนีแล้วหนีแล้วหนีแล้วเดี๋ยวเรา passive ก่อน เดี๋ยวแก๊งเราเอาให้สลบเอาให้สลบ เฮ้ยนี่มันหนีแล้วหนีแล้วไม่กัดเราแล้ว เอาอีกนิดนึงอีกนิดนึงทำค่าสลบไป นี่ หยุดหยุดหยุด <laughs> เดี๋ยวจะตายเดี๋ยวจะตายเดี๋ยวจะตายก่อน เอาดีเลือดไปอย่าปล่อยให้ดีเลือด เอาต่อเลย สรุปไหมเนี่ย <laughs> ต้องรอลุ้นกันรอลุ้นรอลุ้น เราล่วงแล้วล่วงแล้วหยุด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 เลย หยุดหยุดหยุดนี่ เรียบร้อยทีเล็กสลบลงไปแล้วนี่ ดูใกล้ๆหน่อยสิ <laughs> สรุปแล้วสรุปแล้วสรุปแล้ว มันก็นี่เห็นไหมมัน work อยู่นะมัน work อยู่แก๊งอสรพิษเรานี่ <laughs> ทำงานเป็นทีม <laughs> T-rex สลบแล้วเว้ย งั้นรอให้ T-rex หิวก่อน เอา แมงป่องก่อนดิ แมงป่อง แล้วเอาแมงป่อง ออกไปดูลาดราวข้างนอกก่อน ติดหัวติดหัวติดหัว อ้าวมันติดอะไรตรงนี้โอ้ย มันติดหัวทีเล็ก เปิดประตู เดี๋ยวเฝ้าระวังข้างนอกก่อนเผื่อมีตัวอะไรมา ไม่ได้รับเชิญแล้วจัดการ ปิดประตูไว้เหมือนเดิม มีช่อง <laughs> เอาช่อง นี่ ใส่เนื้อเลยก็แล้วกัน เนื้อมัตตันอย่างดีเลยเนื้ออย่างดี เนื้ออย่างดีเนื้ออย่างดีเฮ้ยใกล้บูดแล้วใกล้จะบูดแล้ว เดี๋ยวครับเนื้อแล้วมันถึงทันไหมเนี่ยไม่ใช่บูดก่อนนะ เฮ้ยเหลือกี่นาทีเนี่ย เอาสามเฮ้ยกิน คำละเท่าไหร่นะ วู้คำหนึ่ง50เลย นี่บอกแล้วเนื้อมันดี คุ้มอยู่แหละที่เรา จับแกะมาเลี้ยงไว้เอาเนื้อเอาใส่เข้าไปเรื่อยๆ อีกคำนึงน่าจะตื่นนะอีกคำนึงอะ ในแกงอสรพิษเรา <laughs> งูเราเลือดลดไปครึ่งนึงเลย แต่กบไปไหนล่ะ เอาตื่นแล้วโอ้ย ตื่นเนี่ยเรียบร้อย T-Rex กดเราก็ลดเลือดลดไปนิดนึง มาเดี๋ยวใส่อานเลย ใส่อานเลย อาน T-Rex จะคราฟได้ตอนเลเวล74นะที่โต๊ะสมิธที่ปุ๊บใส่เข้าไป ขึ้นขี่น้อยโว้ยเอาเดิน เปิดประตู ว้า ได้ทีเล็กมาขี่แล้วครับได้ทีเล็กมาทีมา <laughs> ลิ้นพันกัน <laughs> ได้ทีเล็กมาขี่แล้วโอ้เพิ่งค่อยถูกหน่อยไป เราจะไป กัดกับตัวไหนดีฮะ เดี๋ยวเดอะแก๊งอยู่นี่ก่อนนะเดี๋ยว ทดสอบทีเล็กก่อน มา เฮ้ยข้างหน้านี้อาเจนกัดกับอาเจนก่อน มีท่าอะไรบ้างเดี๋ยวลองท่าก่อน อ๋อกัด อ๋อกัดธรรมดา อ๋อแล้วก็คำราม คำราม สองท่า เอาสิ มันเป็นของเราแล้วมัน จะกัดแรงเหมือนที่มัน กัดเราไหม กัดอาเจนอาเจนโดนกัด กัด กัด กัดกัดกับอาเจนโอ้กัดแรงอยู่นะ กัดโอ้อาเจน โอ้อาเจนสู้ไม่ได้หรอก <laughs> สู้ได้ยังไงล่ะมันคนละรุ่นกัน ไป เอาหิวน้ำเดี๋ยวปริยเดินไปลงไปกินน้ำก่อน เราไปเทียบลำธารหน่อยซิว่ามีตัวไหนกัดให้กัดอีกไหม ทีเล็กนะเดี๋ยวหิวหิวหิวค่อยๆเดี๋ยวลงหิวก่อน <laughs> นี่ไม่ใช่มันเดินมันตกหิวตายมาเอานะ <laughs> กัดต้นไม้กัด ฟาร์มไม้ไม่ ฟาร์มไม้ไม่ได้นะแต่อ้าว <laughs> ขี้อีก แต่กัดต้นไม้ได้ <laughs> แต่ไม้ไม่ดีดเข้านะฟาร์มไม้ไม่ได้ จอด กินน้ำก่อน หิวน้ำ นี่ดูดิเอามันขี้ใส่อีกนี่ทีเล็กตัวสีเขียวสวยอยู่นะนี่ โอ้ สวยงามมาแหละทีเล็กนี่ ไดโนเสาร์ที่ ชาวอาร์คที่จะต้องมีไว้ ไอ้ตัวนี้มันเป็นเงียบๆมันไม่มีตัวอะไรให้กัดเลยเหรอ มา เราไปขึ้นเขาก็แล้วกัน เดินขึ้นเขาไป ตอนนี้เราขึ้นมาจากแม่น้ำลำธารแล้ว เนี่ยเดินลัดเลาะลัดเลาะลัดเลาะเลาะมาตามเขานี่แหละ หาตัวที่จะกัดเนาะมันขี้อีกแล้ว มาแล้วกัดกับแมงป่องมาสิว่า โอ้แมงป่องกัดทีเดียวเลเวล4กัดทีเดียวตายเลยแมงป่อง มีอีกไหมแมงป่องมีอีกไหม เฮ้ยนี่มีตัวนึงมีอีกตัวนึง มา กัดกับแมงป่องนี่แหละ คำรามก่อนเลยคำรามก่อนเลย เอาไม่สะทกสะท้านอะไรเลยเหรอ กัด โอ้กัดโอ้กัด กัดโอ้ กัดเจ็บนะทีเล็กโอ้ขี้บ่อยแท้ <laughs> มา กัดกับ แก๊งหมาน้อยหน่อยแก๊งหมาน้อยไฮยีดอนมา กัด กัดกินกัดมั่ว เอาแก๊งมาช่วยแก๊งเหรอ ไอตัวนึงจะวิ่งหนีไปไหนเหรอ ถึงกับวิ่งหนีเหรอ โอ้ยเอา ไปหนีแล้วเราก็ไม่ตามหรอก <laughs> ไปเดินไปเรื่อยๆมีอีกไหมนี่เราเดิน เล่นกัน <laughs> เฮ้ยแมงป่องไม่แมงป่อง กัด กัด กัดแมงป่องเลเวล104เฮ้ยข้างหน้ามีอาเจน ข้างหน้ามีอาเจนแล้วก็มีแรปเตอร์ มา ลุยแล้วเราลุยแก๊งนี้ กัด raptor ก่อนเลยกัด raptor ก่อนเลยเด็ก raptor กระเด็นไปแล้วมาตามมา ขึ้นมาสิ raptor ขึ้นมาขึ้นมา มาได้ไหมล่ะเฮ้ยมาไม่ได้เดี๋ยวเดินไปเองเดี๋ยวเดินไปเอง กัด ติดเหลือติดเหลือตัดตายไปสิ อ้าวแก๊งนี้แก๊งนี้กัด <laughs> กัด ลุยกัดกัดกัด กัด <laughs> เฮ้ย raptor ตัวนี้ยังรอดไม่ได้ยังไงกัด กัด กัด บายเดินทางต่อไป นี่เดี๋ยวขึ้นไปบนยอดเขาหน่อยซิว่า มีอะไรเล่นในบนยอดภูเขาเนี่ย อ้าวแมงป่อง แมงป่องเหยื่อเป็นเหยื่อตกเป็นเหยื่อรายต่อไปกัด ตายไป โอ้ทีเล็กเดินขึ้นเขานะ <laughs> เดินขึ้นไปแล้วเดินขึ้นไปแล้วเห็นบนยอดเขามีอะไรไหม มีอะไรไหมโอ้ มีจิงโจ้ตัวหนึ่ง <laughs> เดี๋ยวเลี้ยงไว้ก่อนเผื่อได้มาจับ เฮ้ยบนยอดเขาเยอะนะเดี๋ยว นี่ทีเล็กมันต้องอยู่บนยอดเขา นี่ มันก็ต้องคำรามโอ้ <laughs> เอาอีกทีนึง คำรามอีกที เอาคำรามคูดาเหรอ เดี๋ยว เอาไม่ยอมคำรามให้แล้วถอยลงมาก่อน คำรามโอ้คำรามอยู่บนยอดเขา <laughs> ให้ลงไปละ ขึ้นมาเล่น <laughs> แค่นี้แหละ <laughs> ไปเดี๋ยวจากนี้ไป จะไปรับเดอะแก๊งเรากลับบ้านแล้ว <laughs> ทางไหนล่ะทางเดิมลงทางเดิม เอาลงทางนี้ก็ได้ <laughs> ไปเดินลงเขาไป <laughs> ยังไงก็ กดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ใน part หน้าเรื่องราวหน้า ไอเสือกัดเสือก่อนกัดเสือก่อนกัดเสือก่อน กัดเสือก่อน กัด กัด แก๊งเสือเหรอสู้ไม่ได้หรอก เดี๋ยว เห็นไหเห็นไหเห็นไห เห็นไหเดี๋ยวเก็บไหก่อน ดูซิว่าได้อะไร มันเป็นเหมือน เป็นนักมวยนะพอละ พอแล้ว ไปขึ้นทีเล็ก เดี๋ยว เฮ้ยมันติดตึกติดตรงติดอะไร เดินติดหินอยู่แถวนี้ ขึ้นได้แล้ว อ๋อตรงนี้มีแท่น เดี๋ยวไปสำรวจ <laughs> สำรวจกัน อ้าวอ๋อเป็นเอกสารเหมือนกัน โอ้เป็นเหมือนแบบสามเหลี่ยมที่มันอยู่บนข้อแขนเรา เหมือนมีอาเจนมา เหมือนมีอาเจนมา <laughs> ที่เราจัดการให้เรียบร้อยแล้ว ไปละ วันนี้สวัสดีครับ